Happy birthday ตาหนูมีความสุขมากๆเลยครับ วันที่หอมพ่อหน่อยแล้ว กวินหอมพ่อหน่อย
หนูโกรธจริง
โอเคโอเค
เย
เย้้ แปลงร่างเป็นทีวีแมน
แปลงร่างเป็นทีวีแมนเลยอ้าวผิดค่ะ
ผิดฝั่งแล้ว
ผิดด้านผิดด้าน
เออ
เย้
อ่ะถ่ายรูปนี้เลย
คนถูกถ่ายไม่ action ให้คนถ่าย กดไหมครับ เอาไปเลยหนึ่งสอง
เออ
มันมีแต่มันมีคนตัวแม่พูดว่าเขาสุดหล่อ
ตัวถ่วงอะ ตก
ใช่ตัวถ่วง
ตกถ้าตกนี่คือยกครัวเลยนะ
เควิน
เควิน เควินสุดหล่อ Happy birthday to you ยังไม่ได้หรอ
อยากไปซื้อไอติม
โอเคห้าสิบปีนะคะ Happy birthday to you
ไม่
Birthday to you
เออ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เย้เป่าเลยค่ะเป่าเลยค่ะ
เอ ค่ะ ใครจะมาเป่ากับพ่อ
อ่ะ ใครจะเป่ากับพ่อ อ่ะ เควินเป่า เควินช่วยพ่อเป่า
โอ้โห
โอ้โห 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 โอ้เย้
โอ้เก่งมากครับ
ขอให้มีความสุขมากๆ
ขอบคุณค่ะ
งวดหน้าต้องถูกแล้วนะคะ หวยเนี่ย